ให้ดีและปฏิบัติตามค่ะ
คนละ 35 บาท คนละ 37 บาท
เราไม่มีคนละไม้คนละมือ สามารถสร้างประโยชน์ให้สังคมได้อย่างมากมายฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ
ก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือ
แล้วนะครับคุณลุง
ไม่แปลกนะ แต่ของดี
คุณโดนพวกเรา
โมไม่ควรทำนะ
อ่ะ ปิดท้ายช่วงนี้ค่ะ ด้วยเรื่องราวร้องทุกข์จากคนในวงการบันเทิง
เฮ้ย มันแบรนด์ดีเนาะ
เป็นเรื่องของพี่เต๋าอดิศรนั่นเองค่ะ เพราะว่าคุณพี่อ่ะถ่ายซีรีส์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถูกผู้จัดซีรีส์จ่ายเช็คเด้ง ห้าเด้งเลยค่ะ จริงเหรอ เด้งรัวๆเลย เจอเข้าไปแบบนี้นะคะ พี่เต๋าเนี่ยถึงกับเซ็งเลยทีเดียว พี่เขาก็เลยตัดสินใจที่จะ
ทำไมเนื้อหนูใหญ่จัง
ระบายผ่านทางโซเชียลค่ะว่า
เหรอ
แต่ว่ากินช้า
เพิ่งจะเคยเจอเหตุการณ์นี้ครั้งแรกค่ะ หลังจากที่พี่เนี่ยกลับไปเล่นซีรีส์วาย พอเสร็จงานปิดกล้องปุ๊บ ผู้จัดเนี่ยก็เซ็นเช็คจ่ายค่าตัวให้ตามปกติ แต่พอเอาไปขึ้นเงินปุ๊บ มันก็ดันเด้งค่ะ ทีมข่าวสามสีเนี่ยก็เลยโทรไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งพี่เต๋าก็เปิดใจบอกว่าพยายามจะเคลียร์เรื่องเนี้ยมายาวนานกว่า 3 เดือนแล้วด้วยนะคะ
ให้ไป 10 คะแนนเต็มค่ะ
ใช่ แต่ผู้จัดรายนี้เนี่ยก็ยังผิดนัด ไม่ทำตามตกลง และผิดคำพูดมาถึงห้า
ทุเรียนเหมือนกัญชาเลย กินแล้วติด
พี่เต๋าเนี่ยในสายตาของแก้วคือเป็นคนที่ใจพระมากแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ใจพระใจเย็นมากจริง ซึ่งไม่ใช่แค่พี่เต๋าคนเดียวที่โดน ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่อีกหลายคนเลยนะคะ รวมถึงทีมงานก็โดนด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้ก็เลยมีการปรึกษากันค่ะกับผู้เสียหายคนนี้นะคะ เพื่อหอบเอาหลักฐานเอกสารต่างๆนะคะ พยานต่างๆในการเอาผิด โดยเตรียมที่จะเข้าแจ้งความกับทางบริษัท
นี่เราแถมไม่